สวัสดีครับคุณผู้ชมครับเพื่อนๆครับ วันนี้เรามาเจอนี่เลยนะครับ เรามาเจอแอป เหรียญ Ripple XRP นะครับ Ripple XRP Faucet นะครับเหรียญนี้ก็ไม่ธรรมดานะครับ เดี๋ยวพาไปดูว่าเหรียญนี้มันไม่ธรรมดายังไง มันติดชาร์ตนะครับ นี่นี่ นี่เดี๋ยวพาไปดูในนี้เลยนี่ เก็บภาพไว้นี่นะครับ นี่ครับ เหรียญ Ripple XRP นะครับ ติด top สิบนะครับ เป็น top ไม่ใช่ top สิบธรรมดานะครับ top สามด้วยนะครับ ติดอันดับสามนะครับ เมื่อเดือนมีนาคม ยี่สิบเก้า มีนา สองพันยี่สิบเอ็ด นี่ฮะ Ripple โอ้ย เอ้า แต่อันนี้ก่อน อ่า นี่ครับ Ripple นี่ครับ นี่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  นี่นะครับ Ripple มียอดขายสูงสุดนะครับ มียอดขาย มียอดการตลาดรวมอยู่ที่ ยี่สิบ อะไรเนี่ย สองหมื่นสี่พัน ล้านดอลลาร์โดยประมาณนะครับ นี่เลย นี่เลย ราคาก็อยู่ที่เหรียญละ ศูนย์จุด ศูนย์จุดห้าหก ดอลลาร์สหรัฐนี่นะครับ เนี่ยว่าเหรียญ Ripple XRP นี่ไม่ธรรมดานะครับ ไม่ธรรมดา Cardano ก็เหมือนกันครับ ที่เราแนะนำ แนะนำแอป Cardano เหรียญ Cardano เอ ดี เอ ไปนะครับ เอ ดี เอ นะครับ นี่ฮะ เอ ดี เอ ก็อยู่ในอันดับ อันดับหนึ่งเลยนี่ เอ ดี เอ อันดับหนึ่งเลยเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มีนานี่ครับ สองพันห้าร้อย สองพันยี่สิบเอ็ด นี่เอง ครับ เพราะนั้นเราไป นี่เลยติดตั้งแอป Ripple ไว้เคลมกันดีกว่า ครับ อ่ะ ปัดทิ้งไปดูเหรียญ Ripple กันนะครับ นี่เลย เนี่ยฮะ เมื่อกี้นี้ที่เรา เนี่ยแนะนำมาดูเนี่ย ติดตั้งไปพร้อมกันเลยครับ เนี่ย Ripple มันเป็นอย่างนี้นะครับ ถ้าจะดูตัวอย่างก็ประมาณนี้นะครับนี่วิธีการการเคลมของเขาก็แบบเดียวกันกับเหรียญแอดเหรียญ เอ ดี เอ เลยนะฮะ เหรียญ เอ ดี เอ หรือว่าเหรียญ พวก Dogecoin เหรียญ V VeChain ทั้งหลายนะครับ แบบเดียวกันเลย นะแอปแบบเดียวกันอย่างนี้ก็ง่ายครับ อย่างนี้ก็ง่ายแค่รอเวลาเราคอยแตะไปห้านาทีเรารอบเอาเลยครับ ถ้าอย่างนี้ง่ายเลย นะ เอาลงมาเลยติดตั้งเลยปั๊บเข้าไป ติดตั้งแล้วนะครับ น่าจะอ่ะเสร็จแล้วแป๊บเดียวใช่ไหมครับ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วเราก็เปิดเลยนะครับ นี่เปิดเลย แตะเปิด พอเปิดปั๊บก็เข้ามาเจอหน้านี้ วิธีเดียวกันเลย วิธีเดียวกันเลยนะครับ เหมือนกับไอ Stellar หรือ VeChain เหมือนกันเลยนะครับ ก็คือ sign in with Google นะฮะ แตะไปเลยนะครับ sign in with Google นี่เหมือนกันเลย นะ easy นะครับ easy and fast ง่ายและเร็วนะฮะ เคลม XRP เหรียญ Ripple เนี่ย ไปอ่านข้อมูลคร่าวๆดูได้ข่าวว่า เดี๋ยวเอานี้นะครับ จะเอาแอปเอาอีเมลอันนี้เข้าไปนะครับ ถ้าใครมีเมลเดียวก็ไม่มีปัญหาครับ แต่เราเข้าเลย ถ้าใครมีหลายเมลมันก็จะให้เลือก เหรียญ Ripple X XRP เนี่ยเป็นเป็นเหรียญที่เกี่ยวกับวงการการเงินการธนาคารเขายอมรับนะครับ การเงินการธนาคารเขายอมรับ นะฮะแล้วยิ่งช่วงปลายเดือนมีนานี่ ติดอันดับหนึ่ง top chart เลยแล้วก็เราก็ อย่างนี้ไม่ไม่เคลมไม่ได้แล้วนะครับต้องเก็บไว้นะครับต้องเก็บไว้ วิธีเคลมก็น่าจะเหมือนกันนี้นะครับ กดตรงนี้เลย เหมือนกันเลยนะครับแล้วก็ อันนี้ก็เป็น ยอดรวมนะครับยอดรวมอันนี้เป็นยอดเคลมส่วนตัวของเราอันนี้เป็นยอด refer เพื่อนนะครับ ก็คือรู้แล้วบอกต่อนะครับบอกต่อ นะฮะ อันอื่นอ๋ออันนี้อันนี้มีนี่ครับนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้มี energy นะครับมีพลังงานนะครับ มีเคลม energy พลังงานครับเขาให้รอบละยี่สิบถ้าพลังงานหมดยี่สิบแล้วก็มันจะมีให้แตะว่า full พลังงาน full energy เราก็มาแตะปั๊บดูโฆษณาแป๊บหนึ่งนะฮะมันก็จะให้พลังงานมาอีกยี่สิบหน่วย นะครับ ตอนนี้เป็นแอปใหม่นะครับเพิ่งมีคนเข้ามาใช้แค่ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบสี่ คนเท่านั้นเองทั่วโลก นะฮะแอปเปิดใหม่นี่ เงินยังเต็มนะครับเหรียญยังเต็มกระเป๋าเพราะฉะนั้นรีบเลยครับต้องรีบเคลมเลย ถ้ารอให้คนเข้ามาเป็นหมื่นเป็นแสนแล้วเนี่ยเดี๋ยวแอปอาจจะเติมเงินเติมเหรียญไม่ทัน เราอาจจะสะดุดยึกยึกยักยักแต่ช่วงใหม่ๆเนี่ยยังไม่มีใคร ยังไม่มีใครถอนเลยเราต้องรีบลุยเลยอ่ะว่าแล้วเราก็ลุยเลยแตะเคลมปั๊บ โฆษณามาแตะสามขีดล่างปัดทิ้ง แตะ Ripple XRP นะมันชื่อแอปชื่อ Ripple Faucet นะครับ ก็ใช้โอ้ยอันนี้สิบนาทีครับไม่ใช่ห้านาทีครับนี่ เห็นไหมครับ ไม่ใช่ห้านาทีครับอันนี้สิบนาที นะฮะต้องรอเวลาสิบนาทีนับถอยหลัง แล้วก็พลังงาน น่าจะใช้รอบละห้าหน่วยหรือเปล่าก็ต้องลองดูนะครับตรงนี้ครับพลังงาน นี่เราไปดู ช่วงที่รอสิบนาทีเราไปดูเมนูอื่นๆมีไหมเนี่ย ไม่มีเมนูอื่นนะครับข้างล่างจอก็ไม่มี ข้างบนจอก็ไม่มี อ๋อก็จะมีเมนูอยู่ตรงนี้นะครับนี่สามขีด แล้วก็รูปกระดิ่งก็คือแจ้งเตือนส่วนรูปคนนั่นก็คือ น่าจะเป็น My Account นะครับ ลองดูแตะสามขีดนี่ไง มี top ห้าสิบมี Invite Earn มี My Balance เราก็จะไปดูง่ายๆดูแค่สอง สองเมนูนั่นเองครับ ดู My Balance ก่อนฮะเนี่ย My Balance ก็จะเป็นอย่างนี้แจ้งยอดรวม นะฮะ Lifetime ก็คือยอดรวม แล้วก็แจ้ง My Making ยอดที่เราเคลมเองได้เท่าไหร่ นะฮะ My Making ยอดที่เราเคลมมาได้เท่าไหร่แล้วก็ที่เราเคลมเองตรงนี้ แล้วก็ที่ refer เพื่อนตรงนี้ โอ้ขั้น ขั้นต่ำไม่สูงครับ ยอดขั้นต่ำ minimum กับการ withdraw เนี่ยการถอนขั้นต่ำแค่ห้าสิบเหรียญไม่ยากนะฮะไม่น่าจะยาก ส่วนอันนี้ก็จะเป็น เป็นเวลาเป็นเหมือนนาฬิกาบอกว่าถ้าถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อไหร่แสดงว่าเราครบ ยอดห้าสิบเหรียญพร้อมที่จะถอนได้แล้วนะฮะวิธีดูง่ายๆ นะฮะ ทีนี้เราเอาถอยหลังไป ไปดูเมนู Invite Earn นะครับ Invite Earn ก็คือการบอกเพื่อนเหมือนกันเลย เหมือนกันเลยนะครับ เหมือนกับ Stellar เลย ก็เข้าเมนู Invite เพื่อที่จะ แนะนำเพื่อน นี่ฮะไปตาม แอปต่างๆ อีเมล โน้ต Gmail นะฮะ Easy Share ก็ได้ ไป ไลน์ ก็ได้นะฮะ ไลน์ ก็ง่ายครับส่วนใหญ่เพื่อนทาง ไลน์ จะมีเยอะก็แชร์ไปครับเผื่อเพื่อนคนใดจะสนใจ นะฮะจะสะสมเหรียญด้วยก็สนุกดีครับสนุกและได้ตังค์ด้วยแต่ว่า ต้องใช้เวลานิดนะครับไม่ใช่ว่าแหม สองสาม วันจะถอนตังค์ได้เลยต้องใช้เวลาหน่อยเป็นเดือนนะครับ แล้วทำใจเย็นๆนะฮะปกติเราเล่นโน่นเล่นนี่ก็ไม่ได้อะไร Twitter ก็มีนะครับนี่ Twitter ก็มี โอเคครับนี่คือ Invite นะครับ จาก Invite ถ้า Facebook อย่างที่เคยเราเคยเล่ามาแล้วในหลายๆแอปแรก Facebook มันไม่มี ไม่มีลิงก์มาให้เราก็ต้องใช้วิธี Copy Link อันนี้ไปนะครับ แต่ที่ Copy Link มันก็จะมีขึ้นข้างล่างนี้บอกว่า Copy เรียบร้อยแล้วเราก็เอาไปวาง เอาไปแตะวางใน Facebook นะครับก็แชร์ให้เพื่อนทาง Facebook ได้ นะฮะ ก็มีอยู่แค่นี้ครับกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็ส่วนรูปคนนี้ก็จะเป็น My Account เนี่ยฮะ My Account ก็จะบอกว่าเราสมัครเมื่อไหร่เนี่ย สมัครมานานกี่ชั่วโมงแล้ว นี่เพิ่งสมัครได้สี่นาทีนะครับ ใช้เครื่องอะไรในการสมัครในการเล่นนะครับ แล้วก็ใช้ Gmail อะไรก็ประมาณนี้นะครับ โอเค ส่วนแจ้งเตือนมันก็จะแจ้งเตือนอยู่แล้วนะครับพอมัน พอมันเคลมเสร็จเรียบร้อยปั๊บมันก็จะมีเสียงแจ้งเตือนฟิวฟิวฟิวอะไรเงี้ยเสียงเบาๆ ก็โอเคนะครับ มาเริ่ม เคลม Ripple XRP ไปพร้อมๆกันนะครับพร้อมๆกันแล้วเดี๋ยวครบห้าสิบเหรียญ ถอนได้เมื่อไหร่ก็จะมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมและเพื่อนๆได้ดูอีกทีหนึ่งว่า มันถอนได้ไหมถอนยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับถอนจริงไม่จริงอะไรอย่างเงี้ยแต่มาอัปเดตกันอีกทีหนึ่งส่วนเพื่อนๆหรือท่านผู้ชมที่ เล่นติดตั้งแล้วก็ลุยเคลมไปพร้อมๆกันก็เดี๋ยวก็เอามาแชร์กันครับในวันนั้นเอามาแชร์กันว่าเออใครเคลมก่อนเคลมหลังใครใครจิ้มเร็วแตะเร็วมีเวลาว่างแตะบ่อยๆก็จะเคลมได้เร็วกว่านะครับ ใครแตะช้านานๆนี่มันแตะทีก็ก็เคลมช้าหน่อย ส่วนยอดว่ารอบหนึ่งเนี่ยมันจะให้เท่าไหร่เนี่ยเดี๋ยวยังไม่รู้นะฮะ ยังไม่รู้ต้องรอให้มันครบสิบนาทีก่อนอ่ะ แป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวมาดูกันว่าครบหนึ่งรอบแล้วมันได้เท่าไหร่ เอาละครับเหลืออีกเก้าวิแล้วครับแปดเจ็ดหก ห้า เอาละครับใกล้แล้วดูซิว่ารอบแรกเนี่ยจะได้ทั้งหมด เท่าไหร่ครับ อ๋อจุดศูนย์หนึ่งห้า ในการเคลมแต่ละรอบจะได้จุดศูนย์หนึ่งห้า ซาโตชิของ XRP นะครับ เอ่อเฮ้ยไม่ใช่ซาโตชิที่จุดศูนย์หนึ่งห้าก็ต้องเป็นหน่วย XRP นะครับ ถ้าเป็นซาโตชิก็เป็นหนึ่งล้านห้า หนึ่งล้านห้าแสนซาโตชินะครับ อันนี้ก็เท่ากับจุดศูนย์หนึ่งห้า XRP นะครับแต่ละในการเคลมแต่ละรอบแต่ละสิบนาทีโอเคครับขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขสนุกสนานกับการ รวบรวมเหรียญดิจิตอลนะฮะในสกุลต่างๆนะครับสกุลต่างๆเก็บรวบรวมไว้ หลายๆสกุลก็ดีนะครับแล้วมันแปลงได้ไม่ต้องห่วง ต่อไปพอเราสกุลไหนที่เราเราไม่ไม่ต้องการหรือเราขายไม่ได้เราแปลง สมมติว่าเราจะเราจะต้องการ Dogecoin เยอะๆเนี่ย แต่เรามีเหรียญมากมายเลยสารพัดสกุลเลยทุกสกุลนะแปลงให้หมดเลยแปลงเป็น Dogecoin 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 ก็จะได้ Dogecoin เยอะแยะเลยนะครับ ก็เอาเอาเก็บไว้มันทุกเหรียญแล้วครับ อะไรที่มันเจอมันเจอเก็บง่ายๆเก็บเลยเก็บง่ายๆเก็บไว้ก่อนนะฮะ ก็ ขอให้ทุกท่าน มีความสุขนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับจะมีอะไรดีๆจะเอามาแนะนำ ในคลิปต่อๆไปนะครับถ้าจะดู แอปที่เราทำไว้แล้วก็เข้าไปใน playlist ที่ชื่อเหรียญดิจิตอลนะครับเราได้รวบรวม คลิปการแนะนำ การเคลมการขุดเหรียญดิจิตอลทั้งหลายเอาไว้ใน playlist ที่ชื่อเหรียญดิจิตอลนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ